โอเคมาค่ะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะวันนี้เรามาอยู่กันในเกมกาชาคลับนั่นเองนะซึ่งในวันนี้นะเราจะมาสอน เพื่อนนะคะผมที่ชื่อข้าวหอมแต่งตัวละครเราว่าเป็นนะคะผมนี่ เราอัปเดตและ ทั้งตัวละครแต่ตัวละครเนี่ย
ลิฟ
ขยันเห่าเหลือเกิน
โอลิฟ
โอลิฟกลับมาเนี่ย โอเคไม่เป็นไรครับผมใครกลับมาโอเค โอเคในวันนี้เราจะมาสอนแต่งตัวละครของเรากันนะคะอันดับแรกเพื่อเป็นการ save นี่ โอเคครับผมมาอันดับแรกค่ะอันดับแรกกดเข้ามาตรงนี้ อันดับแรกเราจะต้องทำให้ตัวเราอ้วนโกเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะโอเค สูงสิบเก้า หัวสิบเก้าโอเค แล้วก็ต่อไปนะคะ เอาเงาออก กด ตรงนี้โอเค หาว่าทุกคนเราเปลี่ยนตัวละครยังเปลี่ยนชื่อตัวละครเป็นจากยูคิโกะ ไข่มุกนะเป็นยูคิโกะ คามาเอะแล้วนะคะ ซึ่งใครที่ยังไม่รู้นะเราเปลี่ยนไปตั้งแต่ อี พี ที่แล้วแล้ว โอเคค่ะมาหาอันดับแรกทำให้ตัวเราแบบ เออดูอ้วนขึ้นก่อน โอเค ดีมากนะ ก็จะประมาณนี้เนี่ยค่ะสีผิวไม่ต้องเปลี่ยนนะเอาสีผิวนี้แหละ วัด <laughs> นี่เราดูติ๊กต็อก โอเคค่ะตั้งชื่อตัวละครไปเลยค่ะว่า เอ่ออันดับแรกต้องเปลี่ยนชื่อกันยู คิ โอ้ย ยูคิโกะ คามา คามาเอะ โอเค แล้วเราก็ปรับสัญลักษณ์ตัวละครอย่างนี้เลยนะ อืม ซึ่งโอเคเราจะอยู่ที่อายุนะคะ หนึ่งหนึ่ง ต่อไป
ชายเธอเลย อ๋อไม่ใช่
ต่อไปนะคะ
ไอ้เหี้ยแล้วกูก็นึกว่าพี่ชายมา
เลือก กดไปเรื่อยๆค่ะ เนี่ยเราจะอยู่ที่ส่งผมนี้นะก็กดไปเลยค่ะ แล้วก็ กด ตรงจมูก กดเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลสีนี้ค่ะ เปลี่ยนสีปากนะคะเป็นปากเอียงก็ได้นะคะแต่ที่ อ่าเราจะเป็นอย่างนี้นะคะ เปลี่ยนสีปากเป็นอย่างนี้ ใส่แก้มนิดนึงโอเค ซึ่งในตัวละครแต่ละแบบของเรานะคะเรา จะมาสอนทีหลังเนาะแล้วก็ต่อไปค่ะ หาทรงผมที่ถูกใจนะคะเออเดี๋ยวนะทรงผมเราเป็นยังไงวะ เดี๋ยวนะ อยู่ที่อันสุดท้ายใช่ไหม โอเค อันนี้ไม่ต้องงงนะ กดอันสุดท้าย นี่ค่ะ รถไถมาวะนี่ ไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็ต่อไปทรงผมของเรา ทรงผมของเราก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ แล้วก็แบบนี้ค่ะ ซึ่งเราต้องกดดูคร่าวๆก่อนเนาะ โอเค ต่อไปค่ะ ทำให้ผมเรา ดูแบบว่ายังไงดี ดูยาวเพิ่มนิดนึง ว้าว ยาวเกินไปนะคะ ทุกคนอาจจะปรับนิดนึงก็ได้ โอเคนะ โอเค ต่อไปก็ เออเดี๋ยวนะ ทรงผมที่แท้จริงของเราเป็นไงวะเนี่ย อยากไม่รู้เลย อ้าวสวยแล้วไง เดี๋ยวนะ ค้นหาก่อน คนแต่งตัวอย่างนั้นนะ มันต้องมีสไตล์นิดนึง ซึ่ง นะ โอเค
ไม่รู้
เดี๋ยว
ไม่รู้
เอ้า ค่อย
เขามาจอดทำอะไรก็ไม่รู้
โอเค
จาก
เดี๋ยวสีเรานะ ต่อไปนะผมเปลี่ยนสีผมของเรา นะคะ
อะไรกันจ๊ะ
ไปไหน
โอเค
เออ
เปลี่ยนเรื่อยๆค่ะทุกคน
พ่อ พ่อ
<laughs> ก็ต่อไป
ทานข้าวกันหรือยังหนู
ทานแล้ว
ทานแล้ว
โอ้ทานกับอิหยังก็
ไก่ อุ้ย
ไก่ไอ
อ๋อ โอลิฟเอ้ย
ไก่พับ
จริงเปล่าครับ เออ ไม่เป็นไรหรอก
ก็ไก่พับยะ
อ๋อไก่พอฟ
ไก่พับ yeah ไก่พับ
เออลูกสาวหน่อยไปตักน้ำให้พ่อกินไหมเนาะลังขึ้นน้ำ
โอเคนะคะผมก็ ใส่แบบ หนึ่งโอเค ทุกคนไปตักน้ำให้พ่อ ลูกกินก่อน
โอ้กินเยอะไข่หลายด้า
โอ้
ข้าวหมาก็กัดกันอีก อ้าว
เที่ยว
ต่อไป นะคะ ก็ประมาณนี้แหละ ต่อไปค่ะ อันดับแรกเราต้องมีสีตรงตา อย่างเงี้ย อ่ะ เปลี่ยน แล้วก็ เอ่อ เอา นี่ ผ้าห่มเกะกะมากเลย ต่อไปนะคะเป็นสีคิ้ว อย่างนี้ สีของตาเราเป็นสี เขียว เออเดี๋ยวนะ เป็นอันนี้ออก อ่ะ
รถราวสายมามันเข้าไอ้มันลงนี่นะ
มาเป็นสีนี้
มองมันมันมืด
แล้วหลังจากนั้นเราก็ โอ้ย แต่ละอย่าง
เออ
เกะกะเหลือเกินนะคะ เนี่ยหมดทุกคน
เมื่อมันรถไอ้มันมามันติดสายไฟนี้
ตัวละครยูคิโกะนะคะ มันจะมีเอกลักษณ์อย่างหนึ่ง นะคะ ซึ่งผมจะมาบอกทีหลัง โอเค เห็นไหม แล้วก็เป็นอย่างนี้หมดนะคะ เอ่อ ต่อไป ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะต้อง เอ่อ เดี๋ยวนะ ต่อไปนะ ตัวละครยูกิโกะของเรานะคะ จะต้องไม่มี จะต้องมีไฟเป็นอันนี้ด้วยเว้ย นี่ค่ะ ซึ่งมันเป็นร่างอสูรของเราเนาะ แต่ว่าอันนี้ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับเรานะคะ ไปจ้ะ โอเค
ต้องยกอะไรไปดูก่อน
ต่อไปนะคะ ตัวละครของเรานะคะ ก็จะ ใส่แว่นนะ
ไอ้เป็น ไม่ได้แอบคอป
พี่ผมจะเป็นไอดอล TikTok แล้วตอนเนี้ย <laughs> ซึ่งทุกคนก็น่าจะเห็นนะคะว่าตัวละครเราเนี่ย เปลี่ยนจากไม่ใส่ผ้าปิดตาเป็นใส่แว่นแล้วนะคะ เอออันนี้ไม่เกี่ยว ต่อไปค่ะ ให้ทุกคนกดมาอันที่อันสุดท้ายเลย แล้วก็ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ก็มาเจอกับนี้ค่ะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนมัน ให้เป็น เอ่อ สีม่วงมาเลยเนาะ เดี๋ยวนะ ปกติมันจะม่วงไงวะ โอเค ใส่ม่วงอย่างนี้ ม่วงอย่างนี้ แล้วก็ม่วงอย่างนี้ โอเค เห็นไหม อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ต่อไปแล้วก็ เออ ใส่หูปิดบังด้วยเนาะ โอเค ความเป็นเอกลักษณ์ของเราก็จะประมาณนี้นี่แหละ ต่อไป เอ่อ ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ต่อไปค่ะทุกคน นี่ ก่อนอื่นนะคะ ปรับเปลี่ยนมันให้เป็นสีขาวก่อน นะ โอเค ต่อไปก็ เอ่อ อย่าเพิ่งปรับมันให้เป็นสีขาว ปรับเปลี่ยนมันให้เป็นสีดำก่อน จนกว่าจะได้มุมที่พอใจ โอเค ไม่นะ ไม่รู้ แล้วก็ต่อไปค่ะทุกคน ใส่ รอยแผลที่ดวงตาเรานิดนึง สีแดง โอเค แล้วก็อะไรอีกวะ มีไม้กางเขน แล้วก็อันนี้ ไม้กางเขน สร้อยคอไม้กางเขน ต่อไปค่ะทุกคนใส่สร้อยคอไม้กางเขนเนาะ คือทุกคนจะปรับหน้าตาเราเป็นยังไงก็ได้ เรา เออ ตามใจทุกคนเลย นี่อย่างนี้ ต่อไปนะคะทุกคน นี่ คือจะปรับเปลี่ยนสีเป็นไงก็ได้นะ อันนี้ให้ดูชัดๆเลย อืม ต่อไปค่ะทุกคนใส่เสื้อ เสื้อของเราก็จะประมาณนี้ได้แหละ แต่ว่ามันเอ่ออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะทุกคน คือจากที่ไม่ใส่ฮาโอริ ก็คือเสื้อคลุม เสื้อคลุมของเจ้าตัวดาบพิฆาตอสูรนี่แหละ หลังจากที่ตูลงดาบพิฆาตอสูรไปก็ไม่มีใครมากดดูดาบพิฆาตอสูรตู แต่หลังจากลงที่ลงคลิป Hazbin Hotel ตอนนี้คนเยอะเลย นะ อย่างนี้เราจะไม่พูดถึงเรื่องนี้กันนะคะ โอเค เราจะมาพูดถึงเรื่องการแต่งกายเนาะ ซึ่งเราจะใช้เป็นสีชมพูอย่างนี้ แล้วก็ทับลงไปอีกทีนึง แล้วก็อย่างนี้ค่ะ ห้ามอย่างนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่านะทุกคน โอเค มันก็จะประมาณนี้ ต่อไปนะคะ ต้องมีเข็มขัดด้วยค่ะ เข็มขัด อ่า เดี๋ยวนะ ชึบ อ่ะ เห็นไหม มันก็จะเป็นสีขาวอย่างเงี้ย นะ ต่อไปค่ะ เสื้ออย่างเงี้ย เห็นไหม เนี่ยเราก็จะเอาแบบเนียนๆไปเลย นี่เป็นไง เอกลักษณ์ต่อไปของเราค่ะ เอกลักษณ์ต่อไปของเรานะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ ชึบ เดี๋ยวนะ กวนผมเนี่ยเลย โอเคค่ะ ทุกคนก็จะได้ประมาณนี้ ส่วนถุงเท้าเราก็ สีตามนี้เนาะ อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ แค่นั้นเลย ส่วนสีนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงนะ โอเค เริ่มกันเลย ต่อไปค่ะทุกคน ทำให้มัน ทำให้สีถุงเท้าเราของเรานะคะ มันยาวอย่างเช่นเนาะ คือตอนแรกกะว่าจะไม่เปลี่ยนอยู่หรอก แต่ถ้าไม่อัปเดตตัวละครเราก็ไม่ ไม่ค่อยโอเค เหมือนเดิม แล้วก็ อ่า อย่างเงี้ย ชึบ แล้วก็ตัวละครตัวไปของเอกลักษณ์ของเรานะคะ ก็จะมี นี่ค่ะ สีก็จะประมาณนี้นี่แหละ ไปค่ะ อ่ะ ถ้าเจอสิ่งนี้ก็เอาเลย ชึบ นี่เป็นไงเห็นไหม ส่วนปีของเราเออไม่ต้องยุ่งนะ ส่วนต่อไปคือคือจุดเด่นของเรานะคะ นี่ มีมือ มีเอ่อผ้าพันแผลที่มือ ซึ่งเราจะคอยตามล่าก็กดมาอันนี้ คือมันมีอยู่น้อยนิดมาก เพราะฉะนั้นก็เอาเลย คือใครจะทำอะไรก็แล้วแต่นะ แล้วก็ต่อไป เอ่อ ตรงนี้ โอเค ตัวละครเราก็จะประมาณนี้นี่แหละค่ะ แล้วก็เอาอันนี้ออก เห็นไหมทุกคน แค่นี้ก็ได้ตัวละครยูคิโกะของเราแล้วนะคะ เป็นไง ใช้ได้นะคะ ก็จะประมาณนี้แหละ ใครจะเอาไปทำละครก็ได้นะ แล้วแต่ทุกคนเลย แล้วต่อไปเราก็จะทำท่าค่ะ เอ่อ เอาไงดีวะ นี่ แล้วก็ถือดาบ เออ ลืมไปเราใช้คนละอาวุธนี่หว่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 ใช้ผิดอาวุธเปลี่ยนเลย โอเค ก็คือคิดซะว่านะครับ ก็คือเราใช้เป็นคนละอย่างเลย โอเคนะ นี่ นี่ แล้วก็เออมีใบไม้ สมบูรณ์นะคะ สีของเรานะคะจะเป็นสีเอกลักษณ์ของเรา นี่ อย่างนี้ นะจ๊ะ ต่อไป คือทุกคนจะทำท่าไงก็ได้ อย่างเช่นเรามีปีกอะ อ่ะ ปีกของเราใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว
ทำอะไร
นั่งเขาขึ้นมาเนี่ย
ยังเลย
เขาเอาพันไทยอยู่ในพื้น
ปึ๊บ
ลุก
นี
เอกกินเขา
อืม
่เป็นไง
อย่าง
ใช่
เอก
ไม่รู้อ่ะได้ยินเสียงเอามา
โอเคเอ่อ
มันมีข้าวเหนียวมะม่วงวางอยู่บนโต๊ะ
สร้างจักรวาล แล้วก็ทางนี้ นี่อ่ะเป็นไงเห็นไหมทุกคน เราก็จะได้ตัวละครยูคิโกะมาประมาณนี้นะ เดี๋ยวซูมให้ไกลๆ นี่เป็นไง เนี่ยทุกคนนี่คือการดีไซน์ตัวละครของเราเองนะคะ ซึ่งโอเค ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์นะคะ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะคะในการทำคลิป ต่อๆไปด้วยเนาะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ